เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของ mardihimal แล้วนะคะ วันนี้เราจะขึ้นไปที่ lowerviewpoint upperviewpoint แล้วก็ไปสุดปลายทางที่ mardihimalbasecamp ที่ความสูง สี่พันห้าร้อย เมตรค่ะ เช้านี้เราตื่นตั้งแต่ตีสามออกเดินทางตั้งแต่ตีสี่เพื่อมารอรับแสงแรกของ mardihimal กันค่ะ ด้วยความมืดค่ะ เราก็เดินตามทางหนาวก็หนาว เราเลยไม่ทันได้สังเกตนะคะ ว่าเราขึ้นมาสูงขนาดไหนค่ะ เดินขึ้นมาแป๊บๆก็มาถึงยัง lowerviewpoint ค่ะ lowerviewpoint จะเป็นจุดที่เราจะเจอกับฝูงชนมากที่สุดนะคะ เนื่องจากเป็นจุดที่เดินใกล้ที่สุดแล้วก็ไม่ยากค่ะ โอ้โห วันนี้ fishtail อวดโฉมเต็มใบเลยละค่ะ
ตอนแรกเนี่ยฟ้าปิดหมดเลยนะคะ เรียกว่าเป็นบุญวาสนานะคะที่ต้นยังไม่มาค่ะตอนนี้ เออ fishtail นะคะ เปิดให้เรานะคะ อย่างเต็มดวงเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ Hiunchuli ค่ะ Hiunchuli ก็เปิดให้เราเช่นเดียวกันนะคะ มีแต่ Annapurna South นะคะ ที่กำลังจะเปิดขึ้นมาอีกดวงหนึ่ง
แต่แผนนัดไม่จบเท่านี้แน่ๆค่ะ นัดจะเดินไปต่อที่ upperviewpoint จุดที่ใครๆก็บอกว่าเป็นจุดชม fishtail ที่สวยที่สุดของ mardihimal ค่ะ นัดขอแนะนำว่าถ้าแรงเหลือเดินต่อนะคะ ความสวยยิ่งสูงยิ่งสวยค่ะ lowerviewpoint เป็นจุดที่มหาชน แต่ว่านัดว่าคนเยอะไปหน่อยค่ะ เป็นความวิปริตผิดเพี้ยน แล้วก็ความแปรปรวนของสภาพอากาศนะคะ ปกติแล้วเดือนตุลาคมต้องไม่มีหิมะให้เหยียบแบบนี้ค่ะ แต่ปีนี้หิมะแรกของ nepal มาไวมากมาตั้งแต่ตุลา mardihimal เลยมีสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้าย คนที่ชอบหิมะอาจจะมองว่าโชคดี แต่สำหรับนัดนั้นมองว่าเราต้องลุ้นกับสภาพอากาศค่ะ จะเปิดหรือไม่เปิด ยิ่งขึ้นสูงคนยิ่งไม่มีค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าบางคนมองว่าขึ้นมาอาจจะอากาศปิดเลยเสียเวลาเปล่าๆ แต่สำหรับเราไม่นะคะ นัดชอบลุ้นค่ะ และอีกอย่างเป้าหมายของนัดในวันนี้ไม่ใช่ upperviewpoint แต่คือ base camp ค่ะ เราต้องเดินไปอีก ณ ความสูง สี่พัน เมตร ไปให้ช้าที่สุดนะคะ บางคนเริ่มมีอาการปวดหัวแต่ออกซิเจนยังโอเคค่ะ
This way or this way?
ความโชคดีของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือหิมะนี้เป็นหิมะใหม่ๆ ซึ่งเพิ่งตกไปเมื่อคืนทำให้ยังไม่เกาะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ยังไม่มีความลื่น ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ตัวช่วยใดๆค่ะ การเดินก็พยายามเคาะรองเท้าบ่อยๆ อย่าให้หิมะเกาะรองเท้าหรือว่าเข้าไปในถุงเท้านะคะ เดี๋ยวจะ frostbite หรือว่าเท้าเย็นจัดขึ้นมาก็จะแย่นะคะ และแล้วเราก็เดินขึ้นมาถึง upperviewpoint นะคะ ฟ้าเนี่ยไม่ได้เปิดให้เราตลอดเวลานะคะ เปิดเปิดปิดปิดแต่เท่านั้นก็เพียงพอค่ะ เพราะว่าสวยมาก
ตอนนี้ สี่พันสามร้อย
รอพี่เขาเสร็จนี่ก่อน What What is it?
เดี๋ยวก็มืดมัว เดี๋ยวก็ฟ้าเปิด บางทีเปิดให้แป๊บๆเดียวเหมือนนาทีทองเลยนะคะ แล้วแต่ธรรมชาติจะกรุณาเลยค่ะ การเดินแบบนี้ทำใจให้ร่มๆ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ fishtail โผล่มาอีกแล้วค่ะ เราเข้าใกล้ fishtail ไปเรื่อยๆนะคะ จุด upperviewpoint เป็นจุดที่สวยมากจริงๆค่ะ เราไปต่อกันที่ Base Camp กันดีกว่าค่ะ ต้องเดินไปอีกสักระยะหนึ่งเลยละค่ะ ตอนนี้อากาศขมุกขมัวมาก วิสัยทัศน์ในการมองเห็นคนข้างหน้านั้นต่ำมาก เห็นไหมคะ จากป้ายบอกว่าเดินไปอีกแค่ไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เราก็จะถึง mardihimal Base Camp ที่ความสูง สี่พันห้าร้อย เมตรกันแล้วนะคะ
นู่น อ่ะจริงๆอะมันไปได้อีกนะ Base Camp Base อะแต่ว่าตัวนี้มันเขียนว่า สี่พันห้าร้อย แล้ว อยากไปต่ออ่ะ <laughs> โอเคค่ะ เย้ พี่อยากไปต่ออ่ะ
โอเคเดี๋ยวจะได้เห็นหมดหนึ่งสอง
ในที่สุดนะคะเราก็มาถึง mardihimal Base Camp เป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ใช้เวลาไปเท่าไหร่วันนี้พวกเรา กี่กิโลอาร์ตเจ็ดเจ็ดกิโล เวลากี่ชั่วโมงหกชั่วโมงกับอีกสิบนาที แบบว่าหยุดไปเรื่อยๆเนาะโอเค ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ ฟ้าปิดบ้างเปิดบ้างนะคะ แต่ว่าความเซอร์ไพรส์ก็คือหน้านี้เราเดินบนหิมะล้วนๆเลย โอเค เดี๋ยวรอฟ้าเปิดอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะ วิ่งลงไปนะคะ เดี๋ยวให้น้องมาถ่ายรูปเล่นตรงนี้หน่อยนึง เมทิตา ไทยแลนด์
โอ้เดี๋ยวเห็นนั้น
น้ำมุงเลย เก้าชั่วโมงสองนาทีสิบสามกิโล ไปกลับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กลับลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากลับมาถึง highcamp เรียบร้อยนะคะ เดินไปทั้งหมด สิบสาม กิโล แล้วก็ใช้เวลาไปทั้งหมด เก้า ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงแบบไปเต้นระบำด้านบนด้วยนะ ขอเวลาไปเก็บของนะคะ เดี๋ยวเราต้องลงไปนอนที่ badaldanda นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เป็นเช้าวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แหละ แต่ว่าวันนี้เราจะลงเขากันแล้วนะคะ และคงไม่มีอะไรอัพให้แล้วแล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะใช้ความเร็วนะ จากบริเวณ badaldanda นี้นะคะ ลงไปที่ sidling นะคะ แล้วก็ให้รถจี๊ปมารับเรากลับเข้าโพคาราเลย สำหรับทริป mardihimal นะคะ ขอจบเท่านี้ละกันค่ะ เพราะว่าแบตจะไม่เหลือแล้วค่ะ power bank ที่เตรียมมาหมดเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าขอลากันด้วยคลิปนี้แล้วกันจ้า บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ